moment ไหนที่เราจะไม่ยอมให้น้ำตาไหลลงมาเด็ดขาด เออ ยากจังอะ <laughs> หนูรู้ละ moment บนเวทีคอนเสิร์ตที่จะไม่ร้องไห้เด็ดขาดจนกว่าจะร้อง high note จบค่ะ ไอในคอนเสิร์ตรอบที่แล้วคือแบบ Baby I promise you อยู่อย่างเงี้ยไม่ยอมแน่ น้ำตาจะอยู่อย่างงี้
ก็ moment ที่คิดว่าจะไม่ร้องไห้ให้ใครเห็นเด็ดขาดนะคะ ก็คือตอนที่มีคอนเสิร์ตหรือ fan meet แล้วแฟนคลับทำโปรเจกต์ให้ค่ะอ่ะโอเคก็ถ้าเก่งก็ลองดูรอดูได้เลยงานหน้าไม่เห็นน้ำตาแน่นอน
โมเมนต์ไหนที่เราจะไม่ยอมให้น้ำตาไหลลงมาเด็ดขาด
moment ที่เราเจอคนที่เขาหักอกเรา เราจะต้องไม่ร้องไห้ให้เขาเห็นเด็ดขาด ตัวแม่เขาไม่แคร์หรอกว่าเธอจะเป็นใครแต่เราห้ามร้องไห้ให้เขาเห็น เราอาจจะกลับบ้านไปแล้วแบบไปแบบร้องไห้เศร้า แต่ว่าต่อหน้าเขาอย่าร้องไห้ให้เขาเห็นนะคะ ทุกคนเราต้องสวยเชิดไว้
โมเมนต์ไหนที่เราจะไม่ยอมให้น้ำตาไหลลงมาเด็ดขาด
ออกไปซะ ออกไปซะ
ในชีวิตนี้เหรอ หนูคิดว่าแบบถ้าในอนาคตนะ อยากไม่อยากให้งานแต่งของตัวเองต้องมีน้ำตา เพราะเราแบบเราคิดคือเราเป็นคนที่ร้องไห้อะวันที่เราควรมีความสุขที่สุดเราไม่อยากร้องไห้ ก็คิดว่างานแต่งฉันจะไม่ร้องไห้
เพราะอะไร
เพราะว่าแต่งหน้าแพงแม่ เพราะว่าแต่งหน้าแพงแม่ บางทีแบบลงรองพื้นแบบไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นคราบนิดนึง
โมเมนต์ไหนที่เราจะไม่ยอมให้น้ำตาไหลลงมาเด็ดขาด
เราจะไม่ยอมให้คนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่เขาไม่ชอบเราเห็นน้ำตาค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ากับคนแบบนั้นที่อาจจะไม่ได้แคร์เราอืมเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ need การที่เราจะต้องไปทำอะไรแบบนั้นให้เขาเห็นอะไรเงี้ย สู้อยู่กับคนที่เขาแคร์เรา คนที่รักเรา แล้วเราอ่อนแอให้เขาเห็นมันสบายใจกว่า
moment ไหนที่จะไม่ยอมให้น้ำตาไหลลงมาเด็ดขาด ก็ moment ที่นั่นแหละค่ะคนคุยเก่าที่แบบว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราอ่อนแอ คือแบบว่าจริงๆอะเราก็รักเขาอยู่แหละเราไม่อยากให้เขาไปหรอก แต่คือแบบว่ารั้งยังไงก็ไม่อยู่ก็ไปเถอะ เราไม่อยากให้เขาเห็นว่าอ่อนแอฉันตัวแม่ฉันไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตา
ตัวแม่เขาไม่แคร์หรอก
โมเมนต์ หันหอมต่อหน้าแม่ หันหอมต่อหน้าแม่ เพราะเรารู้สึกว่าเราจะแพ้ไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่อนแอไม่ได้ การที่เราแค่หันหอมเดี๋ยวแม่จะมองว่าเฮ้ยลูกเรามันแบบอะไรอ่ะ ไม่ได้เราต้องฮึบ เราต้องห้ามมีน้ำตาให้กับมัน นางหอมหัวใหญ่
หันมาได้แค่มองขึ้นฟ้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันและเธอ